คลิปนี้สนับสนุนโดย BenQ ครับ สวัสดีครับผมเกิดจาก Channel KOEY WITH MIEW ครับ และในคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวจอ Monitor ที่อยู่ด้านหลังผมตรงนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นจอ BenQ รุ่น พี ดี สามสองสองศูนย์ ยู สำหรับจอ Monitor ตัวนี้นะครับก็จะเหมาะกับการทำงานแบบ Professional ไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อย้อมสี งานออกแบบ Designer รวมถึงงาน ทรี ดี กราฟิกต่างๆ เรียกว่าจอตัวนี้ก็ทำงานได้ครอบคลุมแทบทุกด้านเลยก็ว่าได้ และที่สำคัญนะครับก็คือจอตัวนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่ใช้ MacBook อยู่เป็นประจำด้วย เพราะว่าตัวจอเนี่ยก็จะมีพอร์ต Thunderbolt สาม เพื่อรองรับแล้วก็ support การทำงานของเราได้เป็นอย่างดี ก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ใช้จอ BenQ มาสักพักหนึ่งแล้ว รุ่นก่อนหน้านี้ที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นรุ่น BenQ PD สามสองศูนย์ศูนย์ ยู นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับผมก็อัปเกรดขึ้นมาเป็นรุ่น พี ดี สามสองสองศูนย์ ยู เพราะว่าตัวจอเนี่ยก็จะมีการอัปเกรดสเปค แล้วก็ฟีเจอร์การใช้งานต่างๆ ให้ support workflow การทำงานของผมมากขึ้น จริงๆแล้วนะครับจอรุ่นนี้ก็ออกมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังเป็นรุ่นล่าสุดของ พี ดี สามสิบสอง นิ้วอยู่ แล้วก็ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมมองว่าจอตัวนี้ก็ยังน่าใช้มากๆ ก็เลยจะมาแนะนำให้ทุกคนได้ชมกันในคลิปนี้ จอ BenQ รุ่น พี ดี สามสองสองศูนย์ ยู ตัวนี้จะน่าสนใจขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมรีวิวเต็มๆกันได้ในคลิปนี้กันเลยครับ ถ้าเราซื้อตัวจอ BenQ PD สามสองสองศูนย์ ยู ตัวนี้มานะครับ ด้านในกล่องเนี่ยก็จะมีสาย power cable สาย Data ยู เอส บี สาย mini display port to full size display port สาย เอช ดี เอ็ม ไอ to เอช ดี เอ็ม ไอ แบบ full size สาย Thunderbolt สาม แล้วก็จะมีคู่มือการใช้งานกับตัว Hotkey Puck จี ทู ที่จะเป็นอุปกรณ์ที่จะช่วยให้เราสามารถปรับการตั้งค่าตัวจอได้รวดเร็วมากขึ้น แล้วก็จะมีอุปกรณ์ชิ้นหลักๆ อย่างตัวฐาน ขาจอ แล้วก็ตัวจอ แล้วก็ส่วนตัวผมนะครับ ผมก็ชอบ build quality ของตัวขาตั้งแล้วก็ตัวฐานที่เขาทำออกมาได้ดูดีแล้วก็ค่อนข้างพรีเมียมมากๆ เวลาเราตั้งอยู่บนโต๊ะคอมพิวเตอร์ของเราแล้วเนี่ย มันก็จะดูดีแบบนี้เลยนะครับสำหรับตัวฐานนะครับ ที่ด้านล่างก็จะมียางกันลื่นมาให้ทั้งหมด หก จุดด้วยกัน การ setup ตัวจอก็ง่ายมากๆนะครับ แค่เรานำตัวขาจอมายึดติดกับตัวฐาน โดยการหมุนน็อตเข้าไปให้แน่น ง่ายๆแบบนี้เลย ก็ให้เรานำตัวจอมาเสียบเข้ากับตัวขาตั้ง ก็จะมีเสียงเข้าล็อกของมันอยู่นะครับ ถ้าเราใส่ตัวจอเข้าไปแล้ว ถ้าเราต้องการถอดตัวจอออกมา ก็ให้เรากดที่ปุ่มด้านหลังของตัวจอ แล้วก็สามารถดันตัวจอออกมาได้ง่ายๆเลย อันนี้ก็เป็นการ setup ตัวจอที่ง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับการ setup ตัวจอที่ผมเคย setup มาสำหรับพอร์ตการเชื่อมต่อของจอ BenQ รุ่น พี ดี สามสองสองศูนย์ ยู ตัวนี้นะครับ ก็มีมาให้แบบครบๆเลย เริ่มจากที่แผงด้านหลังของตัวจอนะครับ ก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง มาให้ สอง ช่อง สอง ช่องนี้ก็สามารถใช้โอนถ่ายข้อมูล หรือว่าเราจะนำ ยู เอส บี ที่เป็น บลูทูธ มาเสียบใช้งานกับ สอง ช่องนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าเราต้องนำสาย Data ยู เอส บี Hub มาเสียบเข้ากับช่องที่ สาม ที่เป็นช่องสีน้ำเงิน เพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของเราก่อน ถึงจะใช้งานในส่วนของการโอนถ่ายข้อมูลได้นะครับ ช่องต่อมานะครับก็จะไว้สำหรับเสียบตัว Hotkey Puck จี ทู สำหรับควบคุมจอ monitor ถัดมาก็จะมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดศูนย์ มาให้ สอง ช่อง แล้วก็จะมี Display Port เวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ อีก หนึ่ง ช่อง แล้วก็ถัดมาอีกนะครับ ก็จะมีช่อง Thunderbolt สาม มาให้อีก สอง ช่องด้วยกัน แต่ว่าที่ดีมากๆเลยนะครับ ก็คือช่องที่มีรูปโน้ตบุ๊กอยู่เนี่ย จะเป็นช่องที่เราสามารถโอนถ่ายข้อมูลไปพร้อมๆกับการจ่ายไฟให้กับโน้ตบุ๊กหรือว่า MacBook ของเราได้ด้วย โดยสามารถจ่ายไฟได้สูงสุดถึง แปดสิบห้า วัตต์เลยนะครับสำหรับช่องนี้ แล้วก็สำหรับตัว MacBook Pro เอ็ม วัน ของผมเนี่ย ก็จะใช้กำลังไฟในการชาร์จสูงสุดที่ หกสิบห้า วัตต์ ผมก็สามารถชาร์จแล้วก็ใช้งานได้แบบไม่มีปัญหาเลยนะครับ ตรงนี้ผมชอบมากๆ ส่วนอีกช่องหนึ่งที่ไม่มีรูปโน้ตบุ๊กอยู่เนี่ย เราจะจ่ายไฟออกไปได้แค่ สิบห้า วัตต์เท่านั้น แล้วก็สามารถโอนถ่ายข้อมูลที่รวดเร็วแบบปกติโดยผ่านสาย Thunderbolt สาม ได้นะครับ และช่องสุดท้ายนะครับก็จะไว้ต่อสาย Power Cable ตรงแผงการเชื่อมต่อด้านหลังเนี่ย เราสามารถนำตัวครอบสายไฟมาครอบที่ด้านหลังตัวจอได้เลยนะครับ ถ้าเราทำการเสียบสายไฟเข้าไปเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็จะช่วยทำให้เราเก็บสายไฟได้เป็นระเบียบมากขึ้น แล้วก็ให้เรานำสายไฟมาคล้องกับตัวล็อกสายไฟที่ด้านหลังของขาจอเพื่อเก็บสายไฟอีกทีหนึ่งด้วยนะครับ ที่ด้านข้างของตัวจอเนี่ยก็จะมีพอร์ตการเชื่อมต่อมาให้เหมือนกัน ก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี Type C พอร์ต ยู เอส บี Type A แล้วก็จะมีช่องแจ็ค สามจุดห้า มิลสำหรับเสียบหูฟังหรือว่าเสียบลำโพงก็ได้ ถ้าใครใช้จอ BenQ อยู่แล้วก็มี device สอง device แบบผมก็คือผมใช้ พี ซี ด้วย แล้วก็ใช้ MacBook ด้วย ผมก็แนะนำให้เสียบตัวสายลำโพงเข้ากับตัวจอโดยตรงเลยนะครับ เพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนระบบการทำงานจาก พี ซี มาเป็น MacBook เนี่ย เราก็ไม่ต้องไปคอยถอดสายลำโพงจาก พี ซี ของเรามาเสียบเข้ากับ MacBook ของเรา ตรงนี้เราก็จะทำงานได้สะดวกแล้วก็รวดเร็วขึ้นมากๆสำหรับปุ่มเปิดปิดหน้าจอเนี่ยก็จะอยู่ที่ด้านหลังตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบนะครับ เพราะว่าเราสามารถเปิดปิดแล้วก็ปรับการทำงานได้ง่ายขึ้นกว่ารุ่นก่อน เรามาดูสเปคของจอ BenQ พี ดี รุ่น สามสองสองศูนย์ ยู ตัวนี้กันนะครับ ตัวจอจะใช้เทคโนโลยีจอเป็นแบบ แอล อี ดี Backlight แล้วก็จะเป็นจอ ไอ พี เอส ด้วย สีจอมันก็จะไม่เปลี่ยนนะครับ เวลาที่เรามองตัวจอในมุมมองด้านข้าง แล้วก็ตัวจอนะครับก็จะมีการเคลือบ coating Anti Glare เพื่อป้องกันแสงสะท้อนได้เป็นอย่างดี ตัวจอจะมีขนาด สามสิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว แล้วก็มีอัตราส่วนจอเป็นแบบ สิบหกต่อเก้า ก็จะมีขนาดจอที่ใหญ่สะใจมากๆ เวลาที่เราทำงานตัดต่อย้อมสี หรือว่าแต่งรูปเนี่ย เราก็จะเห็นรายละเอียดได้ชัดเจนมากๆ ส่วนตัวผมแล้วนะครับ ผมก็จะชอบขนาดจอที่มีขนาดใหญ่แบบนี้ ก็จะกำลังดีกับการทำงานของผมนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ได้ชอบจอที่มีขนาดใหญ่แบบนี้เนี่ย ก็จะมีตัวเลือกอีกหลายๆตัวให้เลือกใช้กันนะครับสำหรับจอ BenQ ขอบจอก็จะมีความบางแล้วก็ดูพรีเมียมขึ้นกว่ารุ่นก่อนค่อนข้างเยอะเลย รอบๆตัวจอก็จะมีรูสำหรับระบายความร้อน ความละเอียดจอจะเป็น โฟร์ เค Ultra เอช ดี สามแปดสี่ศูนย์ คูณ สองหนึ่งหกศูนย์ และจอตัวนี้นะครับก็จะเป็นจอแบบ สิบ บิตแท้ๆด้วย ไม่ใช่ที่เป็นแบบ แปดบวกสอง เอฟ อาร์ ซี นะครับ และจอตัวนี้นะครับก็จะ support เอช ดี อาร์ เท็น ด้วย เราสามารถรับชมคอนเทนต์ที่เป็นแบบ เอช ดี อาร์ หรือว่าเราสามารถผลิตคอนเทนต์ที่เป็น เอช ดี อาร์ ได้ด้วยนะครับ ซึ่งในอนาคตก็จะนิยมมากขึ้นนะครับสำหรับคอนเทนต์ที่เป็นแบบ เอช ดี อาร์ จอตัวนี้นะครับจะมี refresh rate สูงสุดที่ หกสิบ เฮิรตซ์ ตัวจอก็ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อเกมเมอร์ เน้นไปในทิศทางของการทำงานซะมากกว่า แต่ว่าผมก็ใช้จอตัวนี้ในการเล่นเกมของผมอยู่เป็นประจำนะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วก็เราจะได้คุณภาพ Quality ที่สูงถึง โฟร์ เค ด้วย ผมไม่ได้ซีเรียสกับเรื่อง refresh rate สักเท่าไหร่นะครับ ก็เลยไม่ได้ต้องการจอที่มี refresh rate ที่สูงๆ แต่ว่าผมต้องการจอที่มีคุณภาพที่สูงมากกว่า แต่ว่าสำหรับใครที่กำลังมองหาจอสำหรับเล่นเกมโดยเฉพาะทาง BenQ เขาก็มีจอที่เป็นจอสำหรับเล่นเกมโดยเฉพาะเหมือนกัน ก็จะมีให้เลือกหลายรุ่นมากๆ ก็สามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ของ BenQ ได้เลยนะครับ ความสว่างหน้าจอของจอ monitor ตัวนี้นะครับ จะให้ความสว่างได้สูงสุดที่ สามร้อย nit ตรงนี้นะครับอาจจะเป็นตัวเลขที่น้อย แต่ว่าก็เพียงพอสำหรับการทำงานในสตูดิโอแบบนี้แล้ว เหตุผลที่ผมใช้จอยี่ห้อ BenQ มาโดยตลอดเนี่ยก็เป็นเพราะว่าตัวจอเนี่ยมันจะมีค่าสีที่ค่อนข้างตรงนะครับ ตัวจอก็จะมีการ calibrate มาจากโรงงาน โดยจะมีการรองรับและผ่านมาตรฐานโดย Calman และ Pantone แล้วก็ในกล่องนะครับก็จะมีค่าการ calibrate จากโรงงานแบบละเอียดมาให้เราด้วยนะครับ ขอบเขตสีของจอตัวนี้ก็ทำได้ดีมากๆด้วย โดยจะมีค่า เอส อาร์ จี บี ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรค เจ็ดศูนย์เก้า ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และ ดี ซี ไอ พี สาม ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับ ดี ซี ไอ พี สาม เนี่ยก็จะเป็นค่าสีมาตรฐานแบบใหม่ที่ใช้สำหรับงานภาพยนตร์นะครับ แล้วก็ที่ด้านหลังของตัวจอเนี่ยจะไม่มีหูหิ้วเหมือนรุ่นก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่าตัวจอก็เหมาะกับการทำงานในสตูดิโอแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยเหมาะกับการพกหรือว่าการแบกไปข้างนอกสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตัวจอมันจะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเยอะ ตัวจอนะครับสามารถทิ้วขึ้นทิ้วลงได้ด้วยนะครับ ทิ้วจอลงได้ประมาณ ห้า องศา ทิ้วจอขึ้นได้ประมาณ ยี่สิบ องศา และสามารถหันซ้ายหันขวาได้ สี่สิบห้า องศา เราสามารถหมุนปรับตัวจอจากแนวนอนให้เป็นแนวตั้งได้ด้วยนะครับ ถ้าเราต้องการ แล้วก็เราสามารถปรับตัวจอให้สูงขึ้นได้ประมาณ สิบห้า เซนติเมตร แล้วก็ตัวจอเนี่ยก็จะมีลำโพงแบบ built-in มาให้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นแบบสเตอริโอ แต่ว่าก็ไม่ได้มีคุณภาพเสียงที่สูงสักเท่าไหร่นะครับ ก็พอใช้งานในสถานการณ์ฉุกเฉินได้ แล้วก็สำหรับการปรับการตั้งค่าต่างๆของตัวจอเนี่ยเราสามารถปรับที่ด้านหลังของตัวจอก็ได้ หรือว่าเราจะใช้เป็นตัว Hotkey Puck จี ทู ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับก็จะช่วยทำให้เราปรับการตั้งค่าตัวจอได้รวดเร็วมากขึ้น โดยเราสามารถตั้งค่า Setting แบบ Custom ที่เราชอบไว้ตามปุ่มต่างๆ รวมไปถึงการปรับแสงสว่าง ปรับ Contrast หรือว่าเพิ่มลดเสียง เราก็สามารถตั้งค่าแบบ custom ที่ปุ่ม Dial ตรงกลางได้เลย แล้วก็ในตัวจอนะครับก็จะมีเมนูให้เราเข้าไปปรับการตั้งค่าต่างๆ เยอะแยะมากมายเลย ในส่วนของ Color Mode เราก็สามารถปรับขอบเขตสีได้ตามที่เราชอบ หรือว่าจะปรับตามรูปแบบการทำงานของเราก็ได้นะครับ ก็จะมีขอบเขตสี Color Mode ให้เราเลือกใช้งานเยอะมากๆ แต่ว่าส่วนตัวผมนะครับผมจะชอบ Color Mode ตัวใหม่ที่มีมาในจอรุ่นนี้นะครับ ก็จะเรียกว่าโหมด M-Book หรือว่า MacBook นั่นเอง ก็คือถ้าเราใช้โหมด M-Book เนี่ยตัวจอจะปรับแสงแล้วก็ปรับสีให้ใกล้เคียงกับเวลาที่เราใช้ จอ MacBook เลย มันจะคล้ายกันมากๆนะครับ ในส่วนที่เป็นสีดำหรือว่าในส่วนที่เป็น black เนี่ย มันก็จะดำมากขึ้น แล้วก็จะมีสีสันที่เที่ยงตรงมากขึ้นด้วย ก็คือถ้าผมทำการเปรียบเทียบจอทั้ง สาม device อย่างจอ MacBook จอโทรศัพท์มือถือ แล้วก็จอ BenQ ก็จะมีสีสันที่ใกล้เคียงกันมากๆนะครับ ก็ส่วนตัวผมแล้วนะครับในการทำงานตัดต่อย้อมสีของผมเนี่ย ผมก็จะใช้เป็นตัวโหมด M-Book ตัวนี้เลย เพราะว่าจอของ MacBook แล้วก็จอของ iPhone เนี่ยก็จะมีสีที่ค่อนข้างเที่ยงตรงมากๆ ผมก็จะยึดจาก device พวกนี้ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับก็คือตัวจอ BenQ พี ดี สามสองสองศูนย์ ยู ตัวนี้ก็ทำออกมาได้ดีมากๆ อันนี้ผมก็ไม่ได้ทำการ calibrate ตัวจอเลย ผมก็สามารถ setup ตัวจอแล้วก็ทำงานได้เลย แต่ว่าถ้าใครจะทำการ calibrate ก็สามารถทำได้เหมือนกัน เพื่อทำการ match กับสีจอตัวอื่นๆ แต่ว่าส่วนตัวผมนะครับยังไงผมก็แนะนำให้ยึดสีจากจอของ MacBook หรือว่าจอของ iPhone เป็นหลักนะครับ แล้วก็จอ BenQ ตัวนี้นะครับก็จะมีโหมด Dual View มาให้ด้วย เราสามารถดูขอบเขตสีหรือว่า Color Mode เพื่อเปรียบเทียบกันแบบครึ่งจอได้นะครับ ครึ่งจอแรกก็จะเป็นอีกขอบเขตสีหนึ่ง ครึ่งจอที่สองก็จะเป็นอีกขอบเขตสีหนึ่ง จอตัวนี้ก็จะมีฟีเจอร์นี้ให้นะครับ แล้วก็ทาง BenQ นะครับเขาก็จะมีโปรแกรมสำหรับการปรับการตั้งค่าตัวจอแบบละเอียดได้ โดยการปรับจากในคอมพิวเตอร์ของเรา ตัวโปรแกรมก็จะมีชื่อว่า Display Pilot ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดในเว็บไซต์ของ BenQ มาใช้งานกันได้เลยนะครับ โอเคครับผมแล้วก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับการรีวิวจอ BenQ รุ่น พี ดี สามสองสองศูนย์ ยู ตัวนี้สำหรับใครที่กำลังหาจอดีๆไว้ใช้สักตัวหนึ่งแล้วก็ใช้ไปยาวๆเลยเนี่ยส่วนตัวผมนะครับผมก็แนะนำเป็นจอตัวนี้มากๆนะครับก็คือลงทุนครั้งเดียวแล้วก็ใช้งานได้ยาวอีกหลายปีเลยนะครับแล้วก็มาถึงราคาของจอ BenQ รุ่น พี ดี สามสองสองศูนย์ ยู ตัวนี้กัน ราคาของจอตัวนี้นะครับก็จะมีราคาอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท อันนี้ก็จะเป็นราคาในตอนนี้นะครับแต่ว่าก็อาจจะมีราคาที่ลงต่ำไปกว่านี้ ตรงนี้ยังไงก็ต้องลองหากันดูอีกที ก็สามารถหาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศไทยเลย หรือว่าจะลองติดต่อสอบถามไปทางแฟนเพจของ BenQ ก็ได้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจเสื้อของแบรนด์ผมเองนะครับ ก็จะมีชื่อแบรนด์ว่า Turtle ก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Channel KOEY WITH MIEW ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ